ฮัลโหลพี่ อยู่ไหนวะพี่ เฮ้ยนี่เที่ยวไทยเหรอเนี่ย แหมแปลกนะเดี๋ยวนี้แปลกนะทำตัวแปลกนะ นี่ตอนนี้นี่ดูแพ็กเกจแล้วเกาหลีแม่งหิมะตกว่ะ work อ่ะไม่เป็นไรพี่ ลองลองแบบ คิดดูก่อนก็ได้ โอเค ได้พี่ ครับ เออเอ็กซ์อยู่ไหนวะเพื่อน แหมทำตัวแปลกนะเนี่ย อ๋อเดี๋ยวนี้เที่ยวเมืองไทยกันเหรอ ทั้งคู่เลยนะ แหม อ่ะอ่ะแค่นี้แค่นี้
Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the
พี่ครับที่นี่ที่ไหนครับ
อ๋อนครนายก
นครนายกมีที่เที่ยวที่ไหนบ้างพี่
เอ็งอยากเที่ยวแบบไหนล่ะเอาแบบสบายตัวไหมล่ะ
เอาแบบ อุ้ยอย่าเลยพี่ ขอเป็นธรรมชาติได้ไหมพี่มีไหมครับ
ธรรมชาติ อยากเที่ยวแบบชิลๆใช่ไหม
ครับ
น้ำตกสาริกาสิ
อ้าวแล้วพี่ไปไหนต่อครับ
พี่จะไปน้ำตกนางรอง
Who let the dogs out? Who Let the dogs out? Who let the dogs out?
เกาหลีเข้าห้องน้ำ
กี่ดอลลาร์พี่
สลัดผัก สองบาท เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เกาหลีกรรมกร เอาเฮ้ย
พี่ขอตังค์ผมหายอ่ะ ขอเข้าได้ไหมพี่
หลังก็ไม่ต้องมาฟอร์มเข้าเข้าไปชิว
ผู้ใดวะ เฮ้ย ผู้ใดวะ คนไหนมานั่งกินพี่ด้วยเหรอ นี่ ละ ตัวมาทิมมีหยังใส่มาเนี่ยฮะ โอ้โหเขากำลังให้หยังอยู่ หัวกินพี่เนี่ยกินพี่รู้จักวะ ฮะโยนก้อนหินมายังฮะ
พี่เป๋าตังค์ผมหายอ่ะ
อ๋อ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบักลามันบ่มีหยังดอก เงินทองมันเป็นของนอกกาย จิตใจคนเฮาเนี่ย สำคัญกว่า เฮานั่นสิพาตัวไปกินข้าว แต่ว่ามีข้อแม้นิดเดียว โตไปเก็บขยะซอยเฮา สักก่อน ได้บ่
The dogs out. Who let the dogs out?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 
ที่สองวันนี้สนุกมากเลยพี่
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังก็มันม่วนไปนะ ปาทิโทหอโตไม่เยอะอย่างแค่ แพงมาล่ะ ราคาแพงมา ค่าเช่า
อุ้ย แพงพี่
โอเคโอเคโชคดีบักละโชคดีโชคดี
โอเคพี่เจอกันครับ
เออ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 กลับแล้วไอ้กลับแล้ว
เจอกันพี่
โอเคโชคดี
Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out?